สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพครับผมอนุริศบุญสวัสดิ์นะครับงานสื่อสารสาธารณะและสุขศึกษาประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้มาในรูปแบบใหม่นะครับ ในเรื่องของการสื่อประชาสัมพันธ์มาในรูปแบบการถ่ายทอดสัญญาณของโรงพยาบาลนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับนะครับกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับเนื่องด้วยในช่วงนี้นะครับเป็นวันวาเลนไทน์ นะครับนอกจากวันวาเลนไทน์แล้วนะครับก็ยังเป็นวัน สำคัญอีกวันหนึ่งของชาวพุทธนะครับก็ยังเป็นวันมาฆบูชาด้วยนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับคนพิเศษนะครับแขกคนแรกของเราในวันนี้นะครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับน้องนนท์นะครับอภิวัฒน์ตวนกระโทกนะครับจาก หน่วยงาน เอ็น ซี ดี ของเรานะครับวันนี้จะให้น้องนนท์มาพูดเกี่ยวกับ วันวาเลนไทน์นะครับว่าน้องนนท์มีความคิดอย่างไรนะครับเนื่องด้วยหน้าตายังดูวัยรุ่นนะครับยังหล่อเหลาเอาการนะครับ แล้วก็ยังโสดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหครับผมเดี๋ยวให้น้องนนท์นะครับพูดนะครับเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะครับในทัศนทัศนคติของน้องนนท์เองนะครับ
นะครับในวาเลนไทน์ปีนี้ครับ ตรงกับวันสำคัญนะครับ เป็นวันมาฆบูชานะครับ นอก นอกจากมอบความรักให้กับ แฟนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมอบความรักให้กับครอบครัวนะครับ ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆนะครับ
อ่า
แล้วก็ องค์กรครับอ่ะ
องค์กรด้วยนะครับ เอ่อนอกจากนะครับมอบความรักให้กับคนรักแล้วนะครับก็ น้องนนท์ยังฝากบอกว่ามอบความรักให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็รวมไปถึงองค์กรโอ้โหเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะครับสำหรับมอบความรักให้แฟนนะครับฝากไปยังน้องๆนะครับเยาวชนวัยรุ่นนะครับรักให้ถูกทางนะครับอย่าพึ่งนะครับ ด่วนนะครับ เกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะยากภายหลังนะครับแล้วก็ยังเป็นวันอะไรอีกครับน้องนนท์
วันมาฆบูชาครับ
ครับน้องนนท์มีความคิดยังไงครับเกี่ยวกับวันมาฆบูชาพรุ่งนี้
ก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับ ไปร่วมทำบุญที่วัดนะครับ ตอนเย็นก็ร่วมกันเวียนเทียนครับ
โอ้โหเป็นความคิดที่ดีนะครับเชิญชวนนะครับ ไปทำบุญ ในวันพระนะครับแล้วก็ตรงกับวันสำคัญ วาเลนไทน์แล้วก็วันพระเป็นความคิดที่ดีนะครับจากน้องนนท์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับน้องนนท์นะครับที่ร่วมแจมนะครับในรายการรูปแบบใหม่นะครับของการสื่อประชาสัมพันธ์นะครับน้องนนท์มีอะไรจะฝากอีกไหมครับ
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ อีกอย่างอย่าลืมชวนกันไปทำบุญนะครับ
ครับผมนะครับเป็นการฝากจากน้องนนท์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ชวนกันไปทำบุญนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณน้องนนท์มากนะครับ ที่มาร่วมแจมนะครับในรายการของเรานะครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับ พวกเรานะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
เวลาของการถ่ายทอดรายการโรงพยาบาลพลับพลาชัยได้หมดลงแล้ว ติดตามชมในวันจันทร์หน้าเวลาเดิม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ